ท่านประธานที่เคารพค่ะผ่องศรี แซ่จึงค่ะเขตแปดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยนะคะท่านประธานค่ะดิฉันขอ เอ่อแปรยติไว้นะนะคะขอตัดงบประมาณในมาตราสี่นี้ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธานคะเหตุผลที่ดิฉันขอตัดงบประมาณในส่วนนี้มีเหตุผลหลายประการด้วยกัน ท่านประธานคะที่จริงแล้วเราทุกคนแม้แต่ท่านกรรมาธิการเองนะดิฉันเชื่อว่าทุกท่านรู้ว่าเหตุการณ์ของบ้านเมืองเราในเรื่องเอ่อเศรษฐกิจที่มันตกต่ำมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดด้วยซ้ำไปก่อนหน้านั้นหลายปีประชาชนเดือดร้อนตกงานพืชผลทางเศรษฐกิจพืชผลทางการเกษตรไม่มีราคาเลยตั้งแต่ช่วงนั้นเราน่าจะตระหนักได้แล้วว่าประเทศเรากำลังย่ำแย่ คงจะมีการเตรียมการในเรื่องงบประมาณปีถัดมาได้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีโควิดเข้ามาเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่เดือดร้อนสาหัสสากรรจ์ ไม่แค่นั้นค่ะท่านประธานค่ะยังมีภัยแล้งที่มาเร็วรุนแรงและไม่มีท่าทีว่าจะลดลงด้วยซ้ำไป เรื่องภัยแล้งนี่เป็นเรื่องที่ ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเพราะว่าน้ำคือชีวิตทุกคนรู้ไม่พูดมาก เพราะฉะนั้นดิฉันจึงแปลกใจว่าทำไมเมื่อเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแบบนั้นแล้วเนี่ยการจัดทำงบประมาณมันจึงเป็นเช่นนี้เรามีเวลาเตรียมการเรารู้สถานการณ์ดิฉันเชื่อมั่นว่าแม้แต่คณะกรรมาธิการ ที่อยู่บนเวทีบนบัลลังก์นั้นท่านก็รู้เหมือนกัน ว่ามันมีเหตุการณ์เช่นนั้นมันมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องจัดสรรงบประมาณในปีนี้จะต้องไม่เป็นแบบปกติ จะต้องตอบโจทย์ของปัญหาของบ้านเมืองค่ะท่านประธาน แต่มันไม่ใช่ค่ะท่านประธานดิฉันจึงขอตัด สามเปอร์เซ็นต์ ยังคิดว่าน้อยไปซะอีกเพราะว่า ตั้งแต่การจัดเบื้องต้นเลยที่ฉันสังเกตมาค่ะการให้ ทำคำของงบประมาณจาก ชาวบ้านจากหน่วยงานราชการชาวบ้านไม่ได้มีส่วนร่วมหรอกจริงๆแล้วดิฉันสนับสนุนหลายท่านที่อภิปรายว่าการจัดสรรงบประมาณจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงไหมมันคงมันจริงอ่ะท่านประธานแต่มันไม่ครบถ้วนการจัดทำคำขอนั้นใช้เวลากระชั้นชิดค่ะท่านประธานรวดเร็วมากเลยให้เวลากระชั้นมากรวบรัดเร่งรีบซึ่งไม่รู้ว่าจะเร่งรีบไปถึงไหนทั้งๆที่ดิฉันอภิปรายตอนแรกว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นการของบประมาณมันจึงเป็นแบบเร่งรัดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดิมที่ไม่มีปรากฏการณ์ที่เป็นปัญหาโควิดหรือแม้แต่ภัยแล้ง นี่อันที่หนึ่งนะคะการจัดทำคำขอจากเบื้องล่างขึ้นมา ทีนี้การจัดทำกระชั้นชิดแบบนั้นแล้วมันจะครอบคลุมการแก้ปัญหาได้อย่างไรพอมีภาวะโควิด สิบเก้า เข้ามาภาวะภัยแล้งเข้ามาดูไม่จืดเลยค่ะท่านประธาน งบประมาณที่จัดทำไปนั้นไม่ตอบโจทย์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลย เห็นเห็นจากการที่ใช้ผ่านไปคราวที่แล้วนี่การเยียวยาทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทำให้เกิดความไม่เสมอภาคบุคคลที่ควรจะได้รับการเยียวยาก็ไม่ได้หลายกลุ่มหลายอาชีพไม่ได้รับการดูแลซึ่งเราก็รู้กันอยู่อันนี้ไม่อภิปรายซ้ำกันนะคะมันจึงเกิดเป็นว่าปีนี้มีคนที่ฆ่าตัวตายมากที่สุดท่านเดินถ้าท่านไปดูตามชนบทท่านจะเห็นว่า ประกาศขายพื้นนาน้อยนิดประกาศที่ขายที่ขายทางพี่น้องประชาชนเป็นหนี้เป็นสินสามเดือนที่เยียวยาไปเยียวยาก็ไม่คุ้มไม่ไม่สมเหตุสมผล ไม่ทำให้พี่น้องประชาชนพออยู่ได้เพราะนั้นงบประมาณที่จะใช้ไปดิฉันยังคิดว่าท่านจะใช้จ่ายอย่างไรในเมื่อภาษีเก็บไม่ได้อันที่หนึ่งภาษีเก็บไม่ได้ต่ำกว่าเป้าแน่นอนแล้วก็หนี้สินนะคะ หกสิบจุดศูนย์หนึ่ง ขออภัยนะคะที่ขอเอ่ยนามท่าน ท่านที่อภิปรายท่านเกียรติสิทธิอมร เพดานเงินกู้เต็มแล้ว ดอกเอ่อเก็บภาษีไม่ได้ท่านจะเอาเงินจากไหนมาใช้ แล้วจะ จัดสรรอย่างไรเงินนี้จึงจะตกถึงมือพี่น้องประชาชนปัญหาภัยแล้งท่านจะทำอย่างไรให้หนองบึงคลองของบ้านนอกของพวกเราเนี่ยทุกที่ทุกทางได้มีน้ำพอที่จะให้เขาทำเกษตรได้วันนี้ชาวนา หน้าหดเหี่ยวค่ะท่านประธานเหี่ยวไม่ไม่มีความหวังเลยว่ามันจะได้ ข้าวมาอย่างไรในเมื่อมันแล้งงบประมาณในส่วนนี้มองไม่เห็นค่ะท่านประธานไม่เป็นรูปธรรม สิ่งปลูกสร้างต่างๆยังเหมือนเดิมดิฉันกังวลว่าทำไมถึงไปทำสิ่งปลูกสร้างเยอะขนาดนั้นอีเวนต์ต่างๆการอบรมสัมมนาค่าเช่ารถ พวกนี้ตัดเลยได้ไหมคะท่านประธานในเมื่อเราอยู่ในภาวะที่เป็นหนี้เป็นสินเก็บภาษีไม่ได้แน่นอนอันที่ไม่จำเป็นเราต้องเราต้อง ไม่ใช้จ่ายเราต้องรัดเข็มขัด เอามาใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็น งบประมาณที่จะจัดเรื่องเอ่อให้ที่ดินที่ทำกินพี่น้องประชาชนที่หมักหมมมานานไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ควรจะเพิ่มขึ้นแต่ไม่มี ให้เขาได้อยู่ดีมีสุขให้เขามีความภาคภูมิใจในในที่ดินที่อยู่อาศัยซึ่งหมักหมมมาเป็นร้อยปีไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์มันอยู่ตรงไหนคะงบประมาณ ท่านประธานที่เคารพคะการกระจายอำนาจมีปัญหา ไม่เคยได้เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน เขาอยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนที่สุดนะคะ ท้องถิ่นทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่เขาได้วันนี้แม้แต่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ยังไม่ได้โอนให้ แล้วก็วันนั้นเขามาร้องของบประมาณประมาณหมื่นล้านบาทขอคืน ท่านคะ ถ้าหากว่าองค์กรท้องถิ่นเหล่านี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอ พี่น้องดิฉันจะไม่เดือดร้อนขนาดนี้ เพราะนั้นเดือดร้อนกันไปหมดเลยค่ะ ทุกองคาพยพ แล้วเรามาจัดมาจัดงบประมาณที่เกินดุลต้องกู้ยืม แล้วเราจะกู้ยืมไปถึงไหนคะท่านประธาน ถ้าเราไม่เริ่มรัดเข็มขัด ถ้าเราไม่เป็นจัดการในเรื่องงบประมาณแบบ New Norm Normal เนี่ยเราจะเป็นอย่างไร เป็นเรื่องที่น่าน่าคิดนะคะว่าทำไมเราไม่ทำ เราบอกแต่ประชาชนว่าต้อง New Normal นะ ต้องปรับตัวต้องอะไรต่ออะไร แต่การจัดสรรงบประมาณปีนี้ไม่เลยค่ะท่านประธาน ไม่ใช่เลยค่ะที่จะตอบโจทย์ New Normal เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะปล่อยให้งบประมาณผ่านไปได้อย่างนี้ ดิฉันขอตัด สามเปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อเพื่อ ประหยัดเพื่อจะได้ไม่ไม่เป็นหนี้เป็นสินมากมายไปกว่าเดิมค่ะ ท่านประธานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ